ฮันเตอร์ที่หายไป โรงพยาบาล ประเทศไทย เสียงสัญญาณชีพในห้องพักผู้ป่วย VIP ดังขึ้นเป็นระยะ ประสานกับเสียงลมหายใจหอบแรงผ่านเครื่องช่วยหายใจ แม้ผู้ป่วยยังมีกำลังให้พูดได้ แต่อาการทรุดลงได้ตลอดเวลา และอาจต้องใช้ท่อช่วยหายใจผ่านการเจาะคอเป็นทางสุดท้าย ตอนนี้ร่างกายที่เคยสุขภาพดีของเท่าหลี่ คล้ายกลายเป็นซากศพลงไปทุกวัน ได้แต่นอนอยู่บนเตียงอย่างระคนใกล้สิ้นหวัง ทั้งเนื้อตัวผอมแห้ง มีเพียงหนังหุ้มกระดูก กำลังโรยแรงเหมือนผักถูกแดดเผาขาดน้ำมานานแรมปี ดูท่าอยู่ได้อีกไม่นาน ตามคาดการณ์ของหมอ ฉันรู้สึกเหมือนยมบาล กำลังหายใจรดต้นคอแล้วทาชิ เท่าหลี่กระอักกระอ่วน พยายามพูดกับชายหนุ่ม ทั้งที่ยังสวมเครื่องช่วยหายใจ แม้น้ำเสียงยังฟังดูดี แต่บทสนทนาก็ทำให้เหนื่อยไม่น้อย ต้องตามหาเขาให้พบ ก่อนอารดาจะถูกฆ่า และก่อนฉันตาย สถานการณ์ตอนนี้ ทาชิเป็นเพียงคนเดียวที่จะนำพาชีวิตอารดาส่งให้ถึงอีกคนได้ ผมกำลังพยายามอยู่ครับ แต่ทำไมยังต้องเป็นเขา ทาชิเว้นช่วงประโยค ก่อนตัดสินใจถามอย่างอดสงสัยไม่ได้ หลังอัดอั้นมานานเขาไม่เข้าใจว่าเจ้านายให้ตามหาบุคคลดังกล่าวไปทำไม ทำไมต้องเป็นฮันเตอร์ ไม่มีใครเหมือนเขา ไม่มี ชั่วครู่เท่าหลีนึกถึงใบหน้าของเด็กหนุ่ม ซึ่งถูกซื้อจากแอสซาซินในวันนั้น เขาเป็นฮันเตอร์ฝีมือดีซื่อสัตย์เชื่อถือได้ เงินและอำนาจ ซื่อสัจจะที่เขาเคยพูดไว้ไม่ได้ แน่นอนว่าสิ่งที่เท่าหลี่ว่ามาคือความจริงทั้งสิ้น เว้นเสียแต่สถานะของการเป็นมือสังหาร ที่คนฟังสุดแสนกล้ำกลืนฝืนทน แถมนึกรังเกียจอยู่มาก พวกฆาตกร นายท่านกล้าฝากชีวิตคุณหนูไว้กับเขาหรือครับ ทาชิข่มเสียงถามอีกครั้งอย่างน้อยใจ เพราะใครก็ตามที่เท่าหลี่กำลังพูดถึง คือผู้ที่อยู่บนโลกนี้ด้วยการพรากลมหายใจของคนอื่น เขาไม่มีวันทำร้ายอาราดาเด็ดขาด เท่าหลี่ตอบด้วยความมั่นใจ โดยมีนัยแฝงและยังไม่ยอมไขความกระจ่างใด ผมจะพยายาม จนกว่าเจ้าสัวจะให้คุณหนูแต่งงานกับลูกชายเขา ผมจะทำถึงที่สุดครับ ชายหนุ่มรับปาก ณ ตอนนี้ไม่ว่าเท่าหลี่ต้องการอะไร เขาพร้อมทำทุกอย่าง ทำเพื่อปกป้องคนที่ตนรักและเคารพมากที่สุด ขอบใจ ขอบใจทาชิ ฉันหวังอย่าให้ถึงวันนั้น อำนาจฉันหมดแล้ว ฉันทำผิด อารดาไม่ควรเป็นลูกสาวฉัน เสียงกระอักไอของเท่าหลี่ดังตามหลัง นายท่าน ลุงวัยคราพ่ออายุใกล้เคียงกัน รีบโผเข้าประคองเจ้านาย เมื่อร่างผอมแห้งกระตุกตัวไอออกมาเป็นลิ่มเลือด เปื้อนสร้างกลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วห้อง ไม่เป็นไรนายโพสเท่าหลี่ยกมือขึ้นห้ามเป็นสัญญาณ ลุงโพสจึงจับหน้ากากออกซิเจนที่ครอบจมูกออก ก่อนเจ้านายจะสำลักเลือดตัวเอง พอดีกับพยาบาลเคาะประตูห้องเข้ามา พร้อมบุรุษพยาบาลร่างใหญ่อีกคน ได้เวลาพาคนไข้ไปทำ MRI และพบคุณหมอแล้วค่ะ พยาบาลสาวยิ้ม แล้วส่งสายตามองสองหนุ่มต่างวัย ซึ่งยืนอยู่ในห้องเป็นปกติ ก่อนหันไปยิ้มให้กับคนป่วยเพื่อให้กำลังใจ ผม พร้อมแล้วล่ะคุณพยาบาล เทาลีบอก บุรุษพยาบาลจึงเข็นเตียงพร้อมกับอุปกรณ์พ่วงอยู่ออกไป ทิ้งให้ลุงพจน์กับทาชิตต้องปลงใจด้วยความหดหู่ ทั้งคู่นั่งลงบนเก้าอี้ข้างโต๊ะใกล้หัวเตียงผู้ป่วยคนละตัว แล้วเริ่มบทสนทนากันในเรื่องเดิมอีกครั้ง ลุงกับนายไม่เคยบอกผมว่าอะไรที่คนพวกนั้นต้องการ ถ้าไม่บอกกันเมื่อถึงทางต้องเลือก ผมจะพาคุณหนูหนี ฉันบอกแกอยู่ทุกวันนะทาชิ ว่าต้องเป็นฮันเตอร์ของนายท่านคนเดียวเท่านั้น ผมรู้ครับลุง แต่คนที่นายท่านให้ตามหาเขาหายตัวไป10 กว่าปีแล้ว ผมไม่รู้จะไปหาเขาได้ที่ไหน ถึงทาชิจะทำตามคำสั่งทว่าแท้จริงจากความรู้สึก เขาก็ไม่คิดให้อาราดาไปอยู่ใต้การคุ้มครองของใคร เขาคิดว่าตัวเองปกป้องหญิงสาวได้ดีกว่าทุกคนบนโลกใบนี้ คนที่คุณหนูต้องการคือผม ส่วนไอ้หมอนั่นเกิดมาเพื่อฆ่าคน ผมต่างหากเกิดมาเพื่อปกป้อง ตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมา เขาเป็นเสมือนเพื่อน พี่ชาย ครอบครัว หรือเป็นมากกว่านั้น เป็นคนซึ่งอารดารักและไว้ใจ คอยปกป้องดูแล ไม่ว่ามีปัญหาอะไร เขาคนเดียวเท่านั้นอยู่เคียงข้างเธอ ความรู้สึกเหล่านี้มันทำให้เขารักหญิงสาวหมดหัวใจ แต่ทำไมเท่าหลี่ถึงต้องเลือกอีกคน ชายคนนั้นเธอไม่เคยรู้จักเลยตลอดชีวิต เขาจะมาอยู่ข้างกาย ปกป้องเธอได้อย่างไร ไม่ยุติธรรม ลุงรู้ว่าแกรักคุณหนู แต่เขาคนนั้นดูแลคุณหนูได้ดีกว่า ลุงรู้ซึ้งในเหตุผลของเจ้านาย เช่นเดียวกันกับรู้ความในใจของชายหนุ่ม เพราะเป็นคนเก่าคนแก่มากประสบการณ์ ผมไม่มีความสามารถพอหรือยังไงครับลุง ผมก็มีฝีมือ สู้เป็น ยิงปืนได้ ยืนอยู่ข้างคุณหนูตลอด ไม่ว่าเวลานี้หรือจากนี้ไปตลอดชีวิตทาชิตไม่ได้มองคู่สนทนา เขาเบื้อนหน้าหนีไม่อยากสบตาใคร ตอนนี้นายท่านถูกทรยศโดยมีคุณหนูเป็นเครื่องต่อรอง เจ้าสัวกับลูกชายก็อยากได้อำนาจของนายท่าน แถมเป็นนักธุรกิจเรืองอำนาจ มีลูกน้องมือดี และทหารรับจ้างรอบกาย สักวันเมื่อพวกมันทนไม่ได้กับการรอ มันจะฆ่าคุณหนู เขาเท่านั้นที่มีความสามารถถ้าไม่ใช่เขาก็ไม่มีใครอื่นอีก ลุงพจน์ยังคงอธิบายโดยสิ้นเชิง ผมไม่ไว้ใจให้คุณหนูอยู่กับใคร ทาชิยังคงปฏิเสธเสียงแข็งด้วยเหตุผลตลอดหลายปีผ่านมา ได้ส่งคนตามหาฮันเตอร์ที่เท่าหลี่พูดถึงแล้ว แต่ไม่มีใครได้เบาะแสหรือรู้ข่าวคราวแม้แต่คนเดียว นายท่านก็ไม่ไว้ใจใครนอกจากเขาเหมือนกัน ทำไมต้องเป็นไอ้หมอนี่เท่านั้น ชายหนุ่มพึมพำอารมณ์ขุ่นเคือง อย่างที่เคยเล่าให้ฟัง นักฆ่าฝีมือดีที่สุดของแอสซาซิน จะถูกเรียกอีกอย่างในชื่อเดียวกันว่าฮันเตอร์ ลุงไม่รู้ว่ามีอยู่กี่คน แต่เขาคนนี้คือหนึ่งในนั้น ไม่เหมือนนักฆ่าทั่วไป บุคลิกดี มีสง่าราศี ทั้งท่าทาง การพูดจา ความคิด มีไหวพริบความฉลาด และมีคุณธรรมมากพอ แต่ก็ถูกซื้อชีวิตมาเพื่อให้เป็นทาส รับคำสั่ง มีไว้เพื่อฆ่าคน ผมรู้ว่าเจ้าสัวมีอยู่คนหนึ่งชื่อหยางชู